อุ้ย
มาสายขนาดนี้
ก่อนจะมาฉันก็ต้องเตรียมผิวก่อน เห็นไหมว่านี้ผิวฉ่ำเด้งมากๆเลย
เพราะว่านี้สปอนเซอร์คืออะไร
Aurablue ค่ะ ก่อนจะออกงานวันนี้นะคะ ต้องมีการเตรียมผิวให้พร้อมค่ะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะทุกคน Aurablue วิตามินซีเซรั่ม plus ไฮยา Encapsulation Technology เป็นเซรั่มตัวใหม่ทุกคนที่มีส่วนผสมจากไฮยาด้วยนะคะ เวลาเราทาไปเนี่ย ตัวไฮยาเนี่ยก็จะช่วยในการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวค่ะทุกคนค่ะทำให้ผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสนะคะ ผิวเนี่ยจะดูชุ่มฉ่ำเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็นการคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างเป็นธรรมชาติมากๆที่สำคัญนะ ยังสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีด้วย นี่แล้วก็ทาบนผิวได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะ ตัวนี้นะคะใช้เทคโนโลยี encapsulation วิตามินซีค่ะทุกคนค่ะ มันจะเป็นเหมือนกรอบเคลือบวิตามินซีให้วิตามินซีที่อยู่ในขวดเนี่ยยังคงประสิทธิภาพไม่เสื่อมสภาพไป ทุกครั้งที่เราทานะคะ เราจึงเห็นผลลัพธ์ของวิตามินซีได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันยังคงสดใหม่อยู่นั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะทุกคนนี่หลังใช้นะคะ จุดหมองคล้ำต่างๆนะคะ ก็จะจางหายไปเลยค่ะทุกคนนี่ หน้าใสด้วย ชุ่มชื้นด้วย สวยด้วย Aurablue ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยค่ะตรงนี้คือแบบว่าผิวฉ่ำเด้งพร้อมมากต้อนรับซัมเมอร์สุดๆ ไปงานกันเลยค่ะ
แขกคนแรกจะบอกว่าเป็นตัวแม่ประจำเทศกาลนี้